พอดีครับ
เจ็ดเจ็ดเลยนะเจ็ดเลย
ฝั่งนู้นสาม
น่าจะพอเพียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นการเตรียมทีม เรื่องแรกเนี่ย ผมอยากจะขออนุญาตเรียนเรื่อง การเตรียมทีมชาติชุด เอเชียนเกมส์นะก็ เราก็คงจะต้องมีการเตรียมการ ก็เอาแขกที่ เป็นผู้มีเกียรติหมายนะครับ แล้วก็เป็น นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเราจะมีการแข่งขันอุ่นเครื่อง กับทีมชาติพม่านะครับ ทีมชาติพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยน้องโก้กับน้าเสมคงจะเล่าให้พวกเราฟังว่าจะประกอบด้วยอะไรบ้างการอุ่นเครื่องกับทีมชาติชุดใหญ่ของ คูเวตนะครับในวันที่ 25 เครื่องกับทีมชาติชุดใหญ่ของคูเวตนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะได้วันอุ่นเครื่อง
มีประสบการณ์มีผลงานชิ้นโบแดงเป็นแชมป์ซีเกม เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนั้นมั่นใจว่า พี่โก้คงไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ PL เพื่อขอเลื่อนขอลด
เกมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนะฮะแล้วก็ประชาชนก็ ให้ความหวังและให้เป็นความหวังที่เราจะ ประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้อง ปรับเรื่องของ ขยายการเก็บตัวหรือ
นายกสมาคม สภาทนายความนะครับท่านนายกจะมาเสริมด้วยจะดูนะครับไม่ว่าจะเป็นภานุพงษ์วงศา นะครับสโมสร นะครับแล้วก็ กรกฎาคมวันที่2นะครับ ก็คงจะมีการอุ่นเครื่องในเดือนละ1ครั้งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสมรรถภาพร่างกายเป็นหลักเราจะดูว่าผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คงจะตรากตรำกับลีกอยู่แล้ว
มีนัด หมายกับเขาในทีมชาติชุดใหญ่ การจดทะเบียนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่ง ได้ นะฮะได้รับการ ลงนามจากท่านอธิบดีกรมการปกครองทะเบียนนี้เป็นการจดทะเบียนการแต่งตั้งกรรมการของสมาคมชุดใหม่ทั้งชุดนะครับ ผมจะ โยนต่อไปให้พี่โก้ได้ดำเนินการต่อ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาชี้แจงในประเด็นที่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนว่าวันนี้เนี่ยทาง คณะกรรมการของ สภากรรมการรวมท่านตัวท่านนายกวรวีมะกุดีเนี่ย ได้สิทธิโดยชอบตามกฎหมายทุกประการนะครับเนื่องจากได้รับการจดทะเบียนจากกรมการปกครองนะฮะซึ่ง มันคลุมเครือมาตลอดนะครับโดยโอกาสก่อนหน้านี้ก็มีเพียงของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่รับรองเราแต่วันนี้เนี่ยหนังสือดังกล่าวเนี่ยที่อยู่ในมือผมเนี่ย เป็นการที่แสดงถึงสิทธิของการดำเนินงานของ คณะกรรมการของสมาคมฟุตบอลในปัจจุบันนี้ว่า ท่านมีสิทธิ์ ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการหน้าที่ตามกฎหมายทุกประการจนครบวาระนะครับ ซึ่งผมที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งที่สุจริต การดำเนินการตามกรอบของกฎหมาย ตามกรอบของธรรมนูญฟีฟ่าและระเบียบการเลือกตั้งทุกประการ แต่หลังจากมีการสืบพยานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าในถ้อยคำต่างๆเนี่ยทางฝ่ายคุณวิรัชชาญพานิชเนี่ยมีการใช้เอกสารปลอมและปลอมแปลงเอกสารของ คุณวิวัฒชัย นะครับ คุณวิวัฒชัยกุลมาศนะครับ
กุลมาศ
ซึ่งเป็นประธานฝ่ายอุทธรณ์ซึ่งวันนั้นเนี่ยทางคุณวิรัชอ้างว่าทางประธานอุทธรณ์คืออาจารย์วิวัฒชัยเนี่ย ไปลงลายมือชื่อ ซึ่งเป็นลายมือชื่อซึ่งอ้างว่า มิได้มีเจตนาที่จะมาทำหน้าที่ประธานอุทธรณ์ในวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่ง วันที่สืบพยาน นัดที่2เนี่ยนะครับ ทางอาจารย์วิวัฒชัยได้เบิกความต่อศาลโลกนะครับว่า ได้ดำเนินการตามหน้าที่ที่รับผิดชอบในฐานะประธาน อุทธรณ์ครบถ้วนทุกประการเต็มใจนะฮะและไม่เคยลงลายมือชื่อ และห้อยถ้อยคำในเอกสารใด ๆ ตามที่คุณวิรัชชาญพานิชนำไปกล่าวอ้างและไปฟ้องร้องพวกเราต่อศาลโลกแม้แต่ฉบับเดียว ซึ่งกรณีต่างๆนี้ ทางอาจารย์วิวัฒชัยกุลมาศได้ไปร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอาญาต่อคุณวิรัชชาญพานิชที่ศาลกีฬาโลกที่สวิตเซอร์แลนด์และในประเทศครบถ้วนทุกประการนะครับ
โอเคนะ